สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แม่วาจะพามาดูหมาจรนะคะ ในหมู่บ้านที่แม่วาอาศัยอยู่ ก็มี ทั้งหมาเล็กและหมาใหญ่นะคะ มีหลายๆอย่าง มีที่ เขาเอามาปล่อยสภาพดีก็มี ตาเสียตาบอดก็มีนะคะ ก็ ดิ้นรนนะคะ ต่อสู้ นี่คือลูกหมาน้อยนะคะ แม่วาก็ ซื้อไก่ให้น้องนะคะ พอดีแม่วาออกมาซื้อของค่ะ น้องหมาก็เขาจะมาขอหาเศษอาหารตามร้านค้า แล้วก็ แถวที่ เขาขายของชำนะคะ ร้านค้าขายของชำ แล้วก็ขายพวกร้านไก่ย่าง ที่ในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ เลี้ยงไม่ได้เหมือนกันค่ะ เขาก็จะเอ็นดูก็อาศัย ซื้อคอยซื้อไก่ซื้ออาหารให้กับพวกหมาจร นะคะ ก็มีหลายๆท่านที่เขารักและเมตตาพวกหมาจรแมวจร แต่เขาก็ไม่สามารถเลี้ยงได้เหมือนกับแม่วานะคะ ก็ได้แต่อาศัยซื้ออาหารให้เขาได้กินอิ่มกันบางมื้อก็ยังดี ถ้าน้องหมาเขาได้เจอกับคนใจบุญ มื้อนั้นเขาก็จะได้อิ่มกันนะคะ นี่คือชีวิตลูกหมาตัวน้อยๆที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะคะ ก็ ช่วยๆกันไป ไม่ได้ให้ที่พักพิง ก็ให้ได้อิ่มในแต่ละมื้อก็ยังดีค่ะ น้องหมาเขาก็จะอาศัยนอนอยู่ที่หน้าร้านนี่นะคะ ร้านข้างๆ เขาจะเป็นร้านขายของชำนะคะ หน้าบ้านเขาก็จะมีเนื้อที่ เขาก็จะอาศัยนอนอยู่ตรงหน้าร้านขายของชำ หน้าร้านขายของชำเขาก็จะมีเอาอาหารมาเทให้บ้าง พอน้องเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะไปนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งชีวิตนะคะ น้องหมาแม่ลูกอ่อน พิการตาข้างขวานะคะ ตาข้างขวาน้องจะมองไม่เห็น น้องเป็นหมาจรในหมู่บ้าน เพิ่งจะไปคลอดลูกนะคะ ออกมาสามชีวิตน้อยๆที่แม่เขาก็ต้องคอยดูแล แม่วาก็ได้แต่คอยให้อาหารน้องเขานะคะ บางครั้งแม่วาซื้อไก่ให้ น้องเขาน่าสงสารค่ะ เขาก็คาบเอาไปให้ลูกเขานะคะ นี่นะคะ ตาข้างขวานะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ จะเป็นวงขาวๆข้างในนะคะ นั่นคือน้องมองไม่เห็นค่ะ สงสารนะคะ แถมจะต้องมาเลี้ยงลูกอ่อน ตา ตาน้องเนี่ยนะคะ สีขาวเป็นข้างใน ไม่ทราบว่าน้องไปโดนอะไรมา เพราะว่าแม่วาเจอก็น้องเขาก็ตาเสียแล้ว ร้านค้าเขาบอกว่าน้องตามองไม่เห็น แม่วาก็สงสารก็จะซื้อของให้ ให้น้องกิน นี่นะคะ ความที่แสนรู้เขาก็จะไปยืนอยู่หน้าร้านขายไก่ย่าง จะมาขออาหารคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะซื้อให้น้องกินนะคะ ด้วยความเอ็นดูเวทนานะคะ นี่เจ้าตัวเล็กนี่ก็กับน้องตาบอดนะคะ เขาก็จะอยู่แถวบริเวณนี้ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็เอ็นดูเวทนาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีบ้านอยู่ ก็ได้แต่อาศัยได้กินอิ่มไปในแต่ละมื้อนะคะ ยังดีที่ว่าในหมู่บ้านนี้ก็ยังมีคนจิตใจดีนะคะ เมตตาช่วย ถึงจะไม่ได้ให้ที่อยู่อาศัย ขอให้น้องได้กินอิ่ม แต่สิ่งที่แม่วากลัวก็คือเขาชอบมายืนอยู่แถวข้างถนนนะคะ รถผ่านไปผ่านมาก็น่ากลัว แม่วาก็กลัวจะโดนรถชน แต่แม่วาก็ไม่สามารถนำน้องไปเลี้ยงในบ้านได้นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านแม่วาก็จะคับแคบสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็ช่วยได้ก็ให้น้องได้อิ่ม ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ท่านได้อุปการะซื้ออาหารเม็ดให้กับน้องหมาได้กินอิ่มกัน เอฟ ซี ของแม่วานะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ น้องหมาในหมู่บ้านได้กินอิ่มก็ได้ท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ช่วยเมตตาซื้ออาหารให้กับน้องหมาแม่วาก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับท่านแล้วนะคะ นี่นะคะ บุญกุศลที่ท่านได้ให้กับลูกหมาน้อยกับหมาจรในหมู่บ้านได้กินอิ่มกันนะคะ หลายชีวิต นี่ นี่ก็อีกหนึ่งชีวิตนะคะ ก็ได้กินอิ่มไป แม่วาก็เช้ามาแม่เขาก็จะมายืนรออยู่ตรงนี้ แม่วาก็เสร็จธุระภารกิจในบ้านกับน้องแมวแล้วแม่วาก็จะออกมาเทอาหารไว้ให้กับพวกเขา พวกเขาก็จะนั่งรอ พอเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะไป อาหารกินไม่หมดเขาก็หิวเวลาไหนเขาก็จะกลับมากินต่อนะคะ กินอย่างอร่อยเลยค่ะ คงชอบแล้วค่ะ พอกินอิ่มท้องแล้ว ลูกหมาน้อยก็อารมณ์ดีค่ะ เล่น นี่นะคะ ความสุขของเขา บ้านหลังนี้นะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ เป็นบ้านที่มีคนซื้อแล้ว ไม่มีคนอยู่ น้องหมาเขาก็มาอาศัยนอนกันนะคะ บ้านหลังนี้ ก็อยู่เยื้องๆตรงข้ามกับที่แม่วาอยู่นะคะ ก็เลยสะดวกที่ว่าจะมาเทอาหารให้กับน้อง ดูนะคะ เขาเล่นด้วยความมีความสุขนะคะ กินอิ่ม แล้วก็เล่นอย่างสนุกเลย ความสุขของชีวิตหมาจร ขอให้แค่มีอาหารกินอิ่ม มีที่พักหลบแดดหลบฝนแค่นี้ เขาก็เจริญเติบโตได้ ถึงเขาจะไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่ง แต่อย่างน้อยก็ขอให้เขาได้มีอาหารกินอิ่มท้อง ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาอาหารให้กับเด็กๆ ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆความเมตตาที่ส่งต่อให้กับเด็กๆ บ้านมีบุญ ลูกแม่วาเสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชมโฆษณาเพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ